ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ มาเปิดประเด็นช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้กันหน่อยครับปราสาทสายฟ้าน่าจะไม่พลาดที่จะคว้ากองหน้าดีกรีทีมชาติคองโกมาร่วมทัพในช่วงเลกที่สองครับหลังนักเตะโพสต์รูปโลโก้ของทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยชื่อหน้าทางด้านโจนาธาน โบลิกี้ครับกองหน้าดีกรีทีมชาติคองโกครับส่งสัญญาณเตรียมที่จะย้ายมาอยู่กับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมในศึกเดวทลีกช่วงเลกที่สองหลังโพสต์โลโก้ของสโมสรผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเลยครับโดยชื่อหนาดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับตกเป็นข่าวเตรียมที่จะย้ายมาอยู่กับทางด้านปราสาทสายฟ้าตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับกระทั่งล่าสุดไม่น่าที่จะพลาดที่จะมาอยู่กับทีมแล้วครับหลังนักเตะเผลอไปโพสต์โลโก้ของทีมก่อนที่จะลบออกในเวลาต่อมาเลยครับโดยสำหรับทางด้านโจนาธาน โบลิกี้ครับเป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเริ่มต้นค้าแข้งในบ้านเกิดกับทางด้านโจโมคอนมอสก่อนย้ายมาลดเล่นในยุโรปครั้งแรกกับทางด้านสตองด้ารีแอดทีมแชมป์นำในลีกเบลเยียมเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด แต่มีโอกาสลงเล่นแค่เพียงหกนัดทำให้ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับทางด้านเปรูเวลแหละครับและหลังจากนั้นครับก็ย้ายไปอยู่กับทางด้านรอยันอัตเวอร์ครับด้วยสัญญาถาวรแต่ทว่าก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอีกสามครั้งให้กับทางด้านยูเปนในลีกของเบลเยียมและทางด้านอัตคารากูคูในลีกของตุรกีและทางด้านโลซานสปอร์ตในลีกของสวิตเซอร์แลนด์เป็นทีมล่าสุดเลยครับโดยนอกจากนี้ครับทางด้านโจนาธาน โบลิกี้ครับยังเคยติดทีมชาติคองโกไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดยิงไป แปด ประตูและอยู่ในชุดแชมป์ทางด้านแอฟริกาเนชั่นคัพเมื่อปี สองพันสิบหก อีกด้วยเลยครับและขณะที่ทางด้านโควต้าต่างชาติของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ส่งชื่อขึ้นทะเบียนในเลกแรกประกอบไปด้วยทางด้านดีเกาไมคอนมาเกวสและทางด้านซามูเอลโรซาโดยมีทางด้านลิบินซูรกากองหลังทีมชาติอิรักเป็นโควต้าเอเชียเลยครับต้องติดตามกันต่อไปครับมาในช่วงเลกที่สองครับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเอาทางด้านโจนาธาน โบลิกี้มาแทนตำแหน่งของใครเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปฮะกับประเด็นที่ทางด้านการท่าเรือครับมีข่าวลือออกมาเลยครับว่าอาจจะกลับไปใช้โค้ชต่างประเทศอีกครั้งครับหลังโค้ชองลาออกจากตำแหน่งเลยครับโดยชี้นาดความเคลื่อนไหวของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี สโมสรชื่อดังแห่งศึกรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งแยกทางกับทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเจริญแสนไปแบบหมาดๆครับหลังเอ็ดโค้ชวัย ห้าสิบเอ็ด ปีรายนี้ครับตัดสินใจลาออกก่อนเกมนัดกลางสัปดาห์ที่จะเปิดบ้านพบกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในช่วงค่ำของวันนี้ครับซึ่งดังนี้ครับภายหลังจากที่มีการลาออกของอดีตดาวเตะเบ็กซ้ายดีกรีดาราเอเชียครับก็มีการแต่งตั้งโค้ชอู๊ด สาระวุฒิตรีพันธ์ที่ปรึกษาด้านเทคนิคขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวจนจบเลกแรกก่อนจะมีการแต่งตั้งเอ็ดโค้ชรายใหม่ต่อไปเลยครับโดยชื่อนั้นล่าสุดครับมีรายงานข่าวลือของเฮดโค้ชคนใหม่ของทางด้านสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ครับออกมาหลายทางครับและมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของทางด้านสิงห์เจ้าท่าครับที่จะกลับไปใช้ งานเฮดโค้ชชาวต่างชาติอีกครั้งครับหลังจากที่เคยร่วมงานกับทางด้านแกนนี่สตีเวนเฮดโค้ชชาวอังกฤษและทางด้านวาดะกุนซือชาวญี่ปุ่นมาแล้วในเมื่อปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก ครับซึ่งดังนี้ครับเฮดโค้ชชาวต่างชาติที่ตกเป็นข่าวลือกับการท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงนี้ก็คือเฮดโค้ชชาวยุโรปคนหนึ่งครับที่เคยทำงานในประเทศไทยมาก่อนและเคยคุมทีมดังๆในศึกไทยลีกหนึ่งมาแล้วหลายทีมเลยครับและทั้งนี้ฮะรวมถึงมีประสบการณ์และมาหมกมุ่นกับในวงการฟุตบอลอาเซียนไม่น้อยเลยทีเดียวครับและสิ่งที่สำคัญเคยร่วมงานกับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำมาแล้วอีกด้วยแหละครับต้องติดตามกันต่อไปครับว่าข่าวลือที่ออกมาครับอาจจะเป็นจริงหรือไม่ครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับประเด็นนี้ก็เป็นข่าวลืออีกเช่นเคยครับเมื่อทางด้านอเดครับฝืนไม่ไหวเลยครับเตรียมที่จะแยกทางกับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี และดันทางด้านสถาพรคุมซ้อมแทนเลยครับโดยที่นัดความเคลื่อนไหวของสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมดังของศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังประสบปัญหาผลงานตกต่ำอย่างขีดสุดเมื่อแพ้ไปได้หกเกมติดต่อกันในศึกไทยลีกและไม่ชนะใครมาได้แปดนัดติดต่อกันในศึกไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาในปี สองพันสิบสาม เลยทีเดียวเลยฮะจนทั้งนี้ครับทำให้เกิดไม่ความพอใจให้กับกลุ่มแฟนบอลที่ตามมาเชียร์สโมสรมาอย่างยาวนานเป็นอย่างมากครับถึงขั้นมีการชูป้ายเรียกร้องให้มีการปลดเฮดโค้ชอย่างทางด้านอเดบาโย กาเดโบกุนซือชาวไนจีเรียวัย สิบเจ็ด ปีออกจากตำแหน่งตั้งแต่หลังเกมที่เปิดบ้านแพ้กับขอนแก่นยูไนเต็ด สี่ประตูต่อสองแล้วฮะโดยที่นาทั้งนี้ครับทว่าสโมสรก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับและแพ้อีกสองเกมรวดในศึกไทยลีกเริ่มจากแพ้เมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตามด้วยการเปิดบ้านพ่ายต่อลีโอเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้ครับทั้งที่มีตัวผู้เล่นมากกว่าถึงสี่สิบนาทีเต็มทำให้เมื่อจบเกมก็ทำให้มีแฟนบอลจำนวนมากครับเรียกร้องให้สโมสรทำการเปลี่ยนแปลงก่อนที่อะไรจะสายเกินไปครับซึ่งจากผลงานล่าสุดครับทำให้มีข่าวว่าทางสโมสรช้างศึกยุทธตีเตรียมที่จะแยกทางกับทางด้านอเดบาโย กาเดโบอย่างแน่นอนเลยครับพร้อมกับให้ทางด้านสถาพรวาจาคำผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของสโมสรขึ้นมาคุมทีมซ้อมแทนไปก่อนครับโดยที่ทางด้านช้างศึกยุทธทีครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ชโดยการตัดสินใจหวนรับงานโค้ชไทยรายหนึ่งครับที่เคยทำงานกันมาก่อนแต่ดีลดังกล่าวครับจะเกิดขึ้นหลังจากจบเลกแรกในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ครับโดยมีเป้าหมายสำคัญคือโค้ชรายใหม่คือต้องอยู่รอดปลอดภัยในศึกไทยลีกให้ได้เท่านั้นแหละครับและสำหรับช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับมีโปรแกรมนัดต่อไปในการไปเยือนปุริเทโร เอฟ ซี ที่สนามบุญญจินดาในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นถัดไปกับประเด็นของทางด้านสิงห์เจ้าท่าได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าการบาดเจ็บของมิดฟิลด์ชาวเกาหลีใต้หลังชิงจังหวะมงกับแข้งราชบุรีและล่วงลงมากระแทกพื้นอย่างหวาดเสียวเลยฮะโดยที่นัดการเทรซีอัปเดตอาการบาดเจ็บหัวไหล่ของทางด้านโกซุนกิกองกลางคนสำคัญหลังชิงจังหวะมงกับผู้เล่นราชบุรีมิตรผลเอฟซีและล่วงลงพื้นอย่างหวาดเสียวระหว่างเกมริเวอร์ไทยลีก สองพัน พันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับโดยที่นั้นมิดฟิลด์วัย สามสิบห้า ปีครับชิงจังหวะขึ้นมงกับทางด้านเดเลได้ยิงราชันมังกรก่อนเสียการทรงตัวโดยที่หัวไหล่ของเขาครับปักลงกับพื้นอย่างหวาดเสียวจนได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักและถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ แรกของเกมครับและสุดท้ายครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับก็ได้ประตูชัยจากทางด้านบดินทร์ผาลาเอาชนะราชราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโดยที่นั้นหลังจบเกมครับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับนำตัวทางด้านโกซุนกิไปเช็คอาการบาดเจ็บกับทีมแพทย์อย่างละเอียดซึ่งผลตรวจครับพบว่ากล้ามเนื้อของทางด้านไหล่บ่าครับและคอมีอาการอักเสบโดยที่สมองไม่มีเลือดออกรวมถึงกระดูกคอและศีรษะไม่แตกและไม่เคลื่อนไหวแต่อย่างใดเลยฮะและสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับภายใต้การคุมทีมขัดตาทัพของโค้ชอู๊ด สาระวุฒิพันธ์มีโปรแกรมบุกไปเยือนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสาม แข่งขันกันในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับกับทางด้านโค้ชอู๊ด สาระวุฒิพันธ์รักษาการเอ็ดโค้ชการท่าเรือ เอฟ ซี ยกสปิริตของทีมเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ สิบสอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยฮะและสิงห์เจ้าท่าครับมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนก่อนเกมนัดนี้ที่จะเริ่มครับเมื่อโค้ชโอ่งดุสิตเจริญแสนตัดสินใจที่จะลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบผลงานของทีมก่อนได้ทางด้านโค้ชอู๊ด สาระวุฒิพันธ์ที่ปรึกษาด้านเทคนิคมาทำหน้าที่คุมทีมขัดตาทัพตลอดลีกแรกโดยได้ประตูชัยจากทางด้านบดินทร์ผาลาเอาชนะราชันมังกรหนึ่งประตูต่อศูนย์ปลดล็อกชัยในรอบสองเกมและมี สิบแปด คะแนนเลยฮะในขณะที่หลังเกมครับทางด้านโค้ชอู๊ด สาระวุฒิพันธ์ครับได้ออกมายอมรับครับว่าก่อนเกมครับได้บอกให้ลูกทีมเรียกความมั่นใจกลับมาสร้างสปิริตให้กับตัวเองเมื่อพวกคุณลงไปเล่นและต้องทำหน้าที่ดีที่สุดเพื่อให้แฟนบอลเพื่อประธานสโมสรวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ลงไปเล่นได้ตามแผนเลยฮะและทั้งนี้ครับเมื่อถูกถามสิ่งที่ต้องทีมปรับปรุงในเกมถัดไปที่จะบุกไปเยือนทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดโดยที่นาโค้ชอู๊ดครับก็ได้ออกมายอมรับครับเรื่องของความเข้าใจทั้งเกมรับและเกมรุกพวกเราจะสอดซ้อนกันอย่างไรเรื่องของจังหวะการเล่นบางครั้งพวกเราติดเล่นลุกมากเกินไปซึ่งอาจจะใช้พลังงานมากเกินไปโปรแกรมแข่งสามเกมติดในหนึ่งสัปดาห์ต้องระวังเรื่องอาการบาดเจ็บให้ดีเลยฮะโดยที่นาการท่าเรือ เอฟ ซี ครับก็จะมีโปรแกรมลงในศึกลีโอไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เกมต่อไปที่จะบุกไปเยือนลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ